แจ้งแล้ว บ่ลุกตินี่ ฮะ ลงจากเตียงว่ะ แจ้งแล้ว เออ แจ้งแล้ว เอ้ย แจ้งแล้ว ลุก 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 คุณชายทองนอนไข่ลึงอยู่ พู้น ทางพู้นก็ตีกันพี่น้อง หัน หัน เฮ้ย ม่วนแฮงพู้น พู้น พู้น ม่วนหลาย
คือบ่ชวนทองไปเล่นนำแน่
บ่เอิ้นทองมาเล่นนำ มาแล้ว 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 หัน มุนาญะ หยา บ่ยัง บ่เหลือ ม่วนแฮง เป็นจั่งใดล่ะ แล่นหลายรอบแล้วเมื่อยล่ะ ตีกันเอา เฮ้ย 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 โตนน้ำตาม <laughs> เออ สำบายแล้วเท่านี้ เออ เมื่อยแฮง ลงอ่างสปาแล้ว หัน หัน เออ ว้า ม่วนแฮงติ ลงอ่างแล้วคุณนาย อดบ่ไหว อ่างสปาพี่น้อง อ่ะ นอนลง นอนลง นี่ <laughs> อาบน้ำแล้วคุณนาย อาบน้ำ ลงอ่างสปาแล้วนะคะ เอานอนลง เพชรสิกล้านอนคือคุณนายบ่ ประสบความสำเร็จแล้วอ่างสปา เมื่อยแฮง แล่นหลายหลบโพด เลยอยากนอนแล้วคุณนาย <laughs> หยอกกันเมื่อย นี่ คนนี้ก็อยากมาเล่นนะคะ อยากลงอ่างติล่ะ อยากลงอ่าง ลงบ่ได้ดอก ลงก็แตกหมดละ บ่ยั่งดอก สบายคุณนาย นอนลง นอนลง เพชร เห็นเขานอนบ่นั่น เอ้า <laughs> เพชรบอกว่าบ่ลงดอกหม่องนี้พุ่นอ่างใหญ่อยู่พุ่น สระใหญ่พุ่นอ่างเพชร <laughs> ไปแล้วโอ้ยเปียก นี่บ่กล้าลง สบายเย็นสบายเลยติตัง ถึกใจแล้วเท่านี้ เฮ้ยเฮ้ย ถึกใจคุณนาย ไปจะได้อุ้ม อยากเล่นนะเขา อยากเล่นกับคุณนาย ไปใส่ เมื่อยละอยู่ล่ะ ตังโอ้ยได้ยินตะลุดเขาก็ไปแล้ว ตัง ให้ตังแน่ละ ตังเป็นยังขี้ดื้อแท้ ฮะ คุณนายคือขี้ดื้อแท้มาพี่มาพี่มาพี่เลย มามามา มามามาเร็วๆ ตัง <laughs> ไปเล่นหยังน้ำหลุดพุ่นฮะ ผู้ใดบอกเบิ่ง เบิ่งบักหญ้าฮะนะ เล่น บักหญ้าฮะขุนแล้วนี่ดอกหญ้านี่ เมื่อยบ่ เล่นน้ำหลุดพุ่น ใส่ละเพชรหน่อยไปใส่ละเพชร เพชรหาหม่องพักผ่อนแล้ว เมื่อยแห้ง เล่นเดียวกันมวนโพด ใส่เบิ่งตาไคแน่ล่ะติ กะยังไหลอยู่แต่กะบ่ไหลแฮงดอกค่ะ เริ่มดีขึ้นแล้ว หวัดดีจ้าเร็ว จ้าเร็ว คุณนาย หาลงอ่าง นอนแช่น้ำดีกว่า เย็นสบาย <laughs> ฮู้หม่องเล่น ฮู้หม่องนอนแล้วคุณนาย แหน่ อย่าเอาขี้ดินไปโหยเขาแม่เนาะ ย่อยโยดๆ มาเลย ตังอย่าดื้อ บอกตัง อย่าดื้อ อย่าดื้อ เมื่อย ฮะ เฮ้ย หอมแก้ม หอมแก้ม หอมแก้มตังมึง <laughs> พี่เขาจับก็ยืนเลยได้เพิ่นนี่ ฮะ ความน่ารักนะคะ ของพี่กับน้องพ้อกัน ถ้าอยู่ไกลละ มือหน่อยเพิ่นจับโลดละ สาวอุ้ม จับบายเขา ฮู้หม่องเย็นแล้ว ต่อไปก็ไปนั่นเด้อ ลงอ่างโลด เย็นสบาย <laughs> ย่างในก้นเขา เออ ไปดูดปลาอย่างนั้นเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ